ก็สวัสดีทุกคนนะครับผม นี่คงเป็นเกมสุดท้ายนะที่จะได้เล่น Livik นะเวอร์ชัน beta เพราะว่า patch 2.0 นะที่จะมาเร็วๆนี้เนี่ยเขาก็อัปเดต แผนที่ Livik ใหม่นะทั้งหมดเลยนะ
ปืนโอเค
ก็คงจะคิดถึงเวอร์ชันนี้พอสมควรนะเพราะว่าผมก็ชอบเล่นเวอร์ชันนี้นะ
จะได้ของหลัง
โอเคก็ ว่ากันไปนะเวอร์ชันใหม่ก็น่าจะสนุกสนานกันพอสมควรนะถ้าดูจากรีวิวแล้ว มีคนลงด้วยไหมเนี่ย
ไม่ใช่
อะไรอยู่ไหน บ้านตรงข้ามเหรอ น่าจะมีคนอยู่บ้านตรงข้ามนะ นั่นจริงด้วย
อ่ะ ใช่ไหม
เคลียร์ไปคุณเคลียร์ไป ชึบชึบชึบ อยู่ไหนออกมาออกมา
ฟังกันหน่อยไม่รู้ว่างไหนล่ะ
เฮ้ยมาละมาละด้านหน้าเลย เห็นยังไง มา เอาจะไปไหนแล้วนั่นน่ะ ยังน็อกอยู่นะ
ไปเดินนะ
มาเดินก็เดิน
ดัน
ดันคุณดันไปก่อนเร็ว มีเสียงบอททะเลาะกันอยู่ด้านหลังนะ แต่ผมต้องเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะ ก็จะมีเพื่อนไหม โอ้
โอเค
มา คุยกันก่อน บอกเพื่อนมาเร็วๆ บอกเพื่อนมาช่วยเร็วๆ
วันนี้
อ้าว เฮ้ยคุณยิงตัวประกันทำไมล่ะนั่นน่ะ โอ้
เดินนะ
เฮ้ยมาละมาละมาละ ใช่ไหม คนหรือบอทล่ะ เอ้าทำไมวิ่งมาแบบนั้นน่ะ
โอ้
ไหนเอามาคุยดูหน่อย ใช่คนไหมหรือบอท อย่ายิงตัวประกันผมนะ คุณนี่นิสัยไม่ดีเลยคุณรีเฮีย น่ะ เอาอีกละ โอ้ เอาเรดโซน
เดี๋ยวนะ
จบกัน
เดี๋ยวนะ
เสียเวลาอะไรหรอ เฮ้ยเสียงด้านหน้า อันนี้ก็น่าจะเสียงสวรรค์นะ เฮ้ยมันใช่ไหมล่ะ มาคุณรีเฮีย
ถอยก่อน
น่าจะเสียงสวรรค์นะผมดูละ เดี๋ยวรอให้เขาเปิดตัวก่อน เฮ้ยนั่นไง ลีลาจิบหาย
อ๋อ
จะไปไหนจะไปไหน นี่นะเรียบร้อย
กูยิงเลย
ไม่ต้องยิงหรอก
ว่าบ่ ไป
เฮ้ย
ไปทางนั้น
น่าจะเสียงคนนะ มา
สด
อันนี้เสียงคนแน่นอนนะ
กูดูฮัม
รอจังหวะนะ รอจังหวะให้เขายิงคุณรีเฮียก่อนนะผมถึงจะเข้าไปเฮ้ย มีตัวหนึ่ง อ้อมไปด้านหลัง เฮ้ยมันยิงไม่ได้ ติดขอบหน้าต่างนะ เฮ้ยตัวด้านหลังกระโดดลงมาละ เฮ้ยผมว่าผมไปเคลียร์ตัวนี้ก่อนดีกว่าตัวใกล้นะ เดี๋ยวเขาจะยิงคุณรีเฮียก่อน นั่นเห็นไหมล่ะ อะไรมายืนยิงอะไรล่ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งซ้ำ มาเรียกเพื่อนมา
เจ็บมานะ
เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาเร็ว คุณรีเฮียอย่าเพิ่งซ้ำตัวประกันนะ
มา
ให้เขามาก่อน เอ้ยซ้ำอีกแล้ว
มาเข้ามาเข้ามา
งั้นซ้ำก็ซ้ำไปเลย จะล่อเหยื่อซะหน่อย
อย่าออกนอกแผนอย่าออกนอกแผน
นอกแผนอะไรล่ะ
ตัวมา
เอ๊ะทำไมมันมีแต่เสียงบอทนะ <laughs> มันยิงหลอกแล้วมันบอทจริงเนี่ยทำไมมันเยอะขนาดนั้นนะ เอ๊ะไง เอ้า เฮ้ยไปไหนแล้ว
นี่ดิทุกคนก็
เพื่อนเขาอยู่ด้านนอกนะ เฮ้ยนั่น
ระวังระวังระวัง
เจ็บเลยนะ อันตรายจริง นี่เสน่ห์ของ Livik นะเวอร์ชัน beta ต้องระวังตลอดเวลา เพราะจะมีคนมาร้อยด่าคุณ
โบนัส ประมาณอย่างนี้
ยิงได้ยิงไป เฮ้ยนั่นไง โอ้ เหล็กล้วนๆเลยนะเมื่อกี้นะขอบเหล็กเต็มๆ ไม่โดนสักเม็ดเลยนะ ไปไหนแล้วล่ะ เฮ้ยผมมาแล้วนั่นไง เฮ้ยนั่นไงไปแล้ว ไม่ทันนะ โอ้วงไปแล้วนะเราต้องเข้าวงนะคุณรีเฮียป่ะ
ไปดิ
ด้านหน้า ดูท่าน่าจะเข้าวงยากแล้วนะ มีตัวฝั่งขวานะ ตัวหนึ่ง เฮ้ยสไนด้านหน้า เอาไงดี ยังอยู่นอกวงอยู่นะ ตรงนี้ในวงนะโอ้แต่ว่าเล่นไม่ได้นะตรงนี้นะ ไป เมื่อกี้มีเสียงสไนด้านหน้านะตรงนี้ ต้องเคลียร์ก่อนนะต้อง รัดกุมนะ
คาดว่า
ดูก่อนดูก่อนคุณรีเฮีย เกมสุดท้ายนะต้องเอาไก่ให้ได้นะ อยู่ไหนอ่ะ เขาน่าจะขยับเข้าวงไปแล้วหรือเปล่านะ รอฟังเสียงปืนอย่างเดียวนะ น่าจะอยู่ในบ้านเฮ้ย ไหนอ่ะอ๋อ ไปจอบอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะไปเข้าวงเร็ว กูเนี่ย
มันมีแบบแดงยิ่งนั่นนะ
น่าจะอยู่ฝั่ง
ดิจิตอลดิจิตอล
ตรงเขา
ดิจิตอล
ดิจิตอลดิจิตอล
ดิจิตอล
หลบแบบดิจิตอล โอเค เข้ามาได้แล้วเฮ้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
เขานึกว่าตัวนั้นยังไม่ตายนะ มีไหม มีคนไหมแถวนี้
บ้านเหลืองๆแน่นอน
บ้านเหลืองใช่ไหม
มา
เอาวงไปอีกแล้ว เฮ้ยนั่นไงเสียง
วางเด้อยู่สั่นเด้
นั่นลงมาละ เฮ้ยเจ็บนั่นน่ะ อยู่รถ
อ๋อ
ไม่ทัน
หยิบปืน
งั้นก็เอานี่ไป
หยิบปืนอิหยังวะเนี่ย
โอเคเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว ยิง โอเค
โอ้ย
เรียบร้อยตายเลย
เดี๋ยววะ
เดี๋ยวสโมกเก็บของก่อนนะ
ระวังหมดทั้งสิ้น
เกมนี้ผมใช้ เวกเตอร์นะกับ DP ผมหา M4 ไม่เจอเลย ใช้นี่แหละ
เดี๋ยวหลายนึง
เวกเตอร์ข้อดีนี่ก็คือมันลั่นกระสุนเร็วนะแล้วก็
ไปเด้อ
reload กระสุนได้โคตรเร็วไป
หวังเก้าหยิบว่ะไปทางซ้ายไปทางขวา
ที่เดิมที่เดิม ไปขวานะ โอ้โล่งเหลือเกินนะ ผมกลัว โดนยิงฟรีนะ
เฮ็ดขึ้นยิง
ก็ต้องยิงแหละ
เฮ็ดขึ้นยิงสวนเลย
มันจะสวนเขาโดนไม่แค่นั้นแหละ เฮ้ยตรงนี้ได้ด้านหน้าด้านหน้า ด้านหน้ามายิงกันนะเดี๋ยวต้องไปแจม นั่นไง นิ่งกริบเลยนะคูณ4 DP ผมเนี่ย
ล่างซ่องหลัง
อ้าว หายไปละ มีสโมกด้านหน้าเฮ้ยตายแล้วนะ
อยู่วงนี้เลยมา
โอเคโอเค เฮ้ย ผมไปหาคุณรีเฮียดีกว่า จุดนั้นน่าจะเล่นได้นะ จะได้เห็นทั้งสองฝั่ง เหลือเฮ้ยนั่นไง โอ้ ยืนจอบเลยนะ อ้าวเหลือ 2-2
โหดแท้วะ
เฮ้ย นี่เล่นแค่ 10% เองนะคุณรีเฮียเฮ้ยด้านหน้า เอาระเบิดไป เมื่อกี้ผมได้ยินอยู่แถวนี้แหละ ไม่ได้ใกล้เคียงนะ ตรงไหนดี แถวต้นไม้หรือเปล่าเอาไป ก็ไม่โดนอีก รอนะ รอจังหวะ
จากกำลัง ใจเย็นนะ
โอเคผมใจเย็นอยู่แล้วล่ะคุณน่ะจะใจเย็นไหม
อย่าโยนมานี่นะ
ผมไม่ได้โยนผมจะโยนใส่คุณทำไมเรา เดี๋ยวค่อยๆขยับ ระเบิดเช็คนะ ผมว่าผมคลานเข้าไปเฮ้ยใช่ไหม โอเคน็อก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  มาละด้านหน้า เรียบร้อยเป็นไงล่ะ
บ่ได้เฮ็ดหยังเลย
คุณไม่ต้องทำอะไรหรอกนอนเฉยๆก็พอ
หาตัวเดียว
อะไรนะ1 คิว <laughs> นี่คุณทำอะไรอยู่คุณดีเฮีย ก็สนุกสนานกันไปนะครับก็เป็นการสั่งลานะ
ไป
แผนที่ Livik เวอร์ชัน beta นะครับผมก็
บ่คิดว่า
ยังไงก็ฝากกด Like กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็
ไป
สวัสดีครับและเจอกันใหม่แผนที่ Livik เวอร์ชันเต็มนะครับ จะดวลเหรอ
เป็นอะไรกู
จะดวลเหรอ
<laughs>